แก้วของ น้ำแข็งนะครับ หลังจากนั้นก็จะใส่ตัวโกโก้ของเราลงไปเลย เสร็จแล้วครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับผมแล้วนะครับกับกับช่องไทยสุรินทร์กินแซ่บๆนะครับ วันนี้ผมจะพามาทำเมนูเย็นๆกันนะครับ เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะ ก็จะทำเป็นโกโก้เย็นนะครับ โกโก้ผมจะใช้ของตัวนี้นะ เพื่อนๆใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ ผมจะมีนมต้มนะครับ ผมจะใส่นมต้มไปหนึ่งกระบวย กับอีกนิดนึงนะครับ ถ้าใครไม่มีนมต้มเพื่อนๆสามารถใช้เป็นน้ำร้อนเปล่าๆธรรมดาเลยก็ได้นะครับ ผมก็จะใส่ผงโกโก้ลงไปนะครับ สูตรเข้มข้นนะครับ ก็เป็นสองช้อนพูนๆเลยนะ แล้วเราก็จะมาคนโกโก้ให้มันเข้ากันนะครับ พยายามคนให้มัน อ่า ละลายให้หมดนะครับ เพราะว่าโกโก้อาจจะชอบลงไปนอนก้นอยู่ข้างล่าง ผมจะใช้ช้อนนี้นะครับในการตวงเนาะ ผมว่าหลายๆบ้านคงจะมีแบบนี้ ก็ได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ก็ผมก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับ น้ำตาลทรายขาวลงไปนะครับ สักสองช้อน แล้วก็คนครับ ครีมเทียมนะครับ หรือว่า คอฟฟี่เมทนะครับ ก็หนึ่งช้อนนะครับ เพื่อความกลมกล่อม จากนั้นใส่นมข้นหวานลงไปนะครับ ผมก็จะใช้ของคาร์เนชั่นนะครับ อันนี้ผมจะใช้ตวงแบบนี้เนาะ ก็จะได้รู้เลยว่าใช้ทั้งหมดกี่ช้อนนะครับ หนึ่งช้อน ความหวานเพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มได้เลยนะครับ นมข้นหวานสักประมาณ ห้าช้อนได้ เข้มข้นนะครับ ใส่ไปทั้งหมดห้าช้อนนะครับ นมข้นหวาน ห้าช้อนพอดี คนครับ จะเข้มข้นมากนะ แล้วก็จะใส่ ตัวนมสดลงไปอีกนะครับ ก็เป็นของคาร์เนชั่นเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งช้อนพอ ใส่ลงไปสักหนึ่งช้อน เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมไปเตรียมแก้ว ใส่น้ำแข็งก่อน ครับเพื่อนๆผมก็จะได้ใส่น้ำแข็งใส่แก้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นสูตรเข้มข้นนะ ก็จะหวานมันเลยนะครับ เข้มข้นเลย ก็จะ ผมจะใส่นมสดไปอีกก่อนนะครับ ในแก้วของ อ่า น้ำแข็งนะครับ หลังจากนั้นก็จะใส่ตัวโกโก้ของเราลงไปเลย เสร็จแล้วครับ ราดนมอีก ทำกินเองนะครับ ก็จะเพิ่มเพิ่มหน่อยเยอะๆ หวานมันครับ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะครับ ก็เป็นสูตรที่ว่าสามารถทำขายได้นะครับ เข้มข้นดีนะครับ ก็ทำกินช่วงหน้าร้อนก็จะ สดชื่นเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ เห็นไหม โกโก้